ภัยของเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับ ไอ้จุดไหนที่อันตราย แล้วการทางวิทยุด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไอ้บางชุดอยู่ข้างใน บางชุดอยู่ข้างนอก
ตั้งเสร็จแล้วก็เราจะต้องคอยดูที่ทำกินที่มันอยู่ใน
บริหารจัดการเชื้อเพลิงก็ต้องแจ้งผ่านระบบ
ออกหมดเลยครับ จริงไฟอยู่ข้างในนี่แทนที่
ต้องออกขวาหน่อย ไปเลย
แน่นอน ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของกิน และ
แค่ DVI ค่าความเป็นพืชพันธุ์
บางส่วนทำอย่างนั้นแล้ว อีกหน่อยนึงให้มันตัดกับต้นไม้หน่อยดิ เออ โอเค
เราบินเข้ามานะ
จะหมดแล้ว เหลืออีกประมาณ 5 เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวแบตกำลังจะลง
รายงานหน่อยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเห็นกลุ่มไฟเลยนะครับ มีหนึ่ง สอง ได้ครับ ก็ไปกลางเลยครับ เห็นไฟอยู่ครับ เห็นไฟอยู่นะครับ ไฟสีส้มๆ ครับ พอจะเห็นอยู่ ไหนครับ
ถ้าเราลดเชื้อเพลิงช่วงนี้ไฟมันไม่ค่อยแรง จะละค่อย
ไม่เนี่ย
ท่านว่าครับอย่างในพื้นที่ของอำเภอพร้าวเนี่ยครับคือบริบทมันจะแตกต่างจากพื้นที่คือเชื้อเพลิงมันจะร่วงหล่นครับปีนี้เราวางแผนบริหารจัดการในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
บอลเข้าใกล้ๆ
คืออย่างนี้เลยนะครับทั้งพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเรา ปรับ แนวทางในการที่จะ บริหารจัดการในเรื่องของภาวะหมอกควันไฟป่าทั้งหลาย ก็คือ การ นำ เทคนิคของการบริหารจัดการเชื้อเพลิง นะครับเข้ามาช่วยในการที่จะลดความเสียหายที่เกิดขึ้น จากไฟป่า เราจะเห็นว่า ถ้าเราสามารถนะครับ บริหาร ในเรื่องของการป้องกัน ไม่ให้เกิด ไฟที่ลุกลามเป็นวงกว้าง การลดจำนวนฮอตสปอตลงไปนะครับสิ่งที่เป็นสาเหตุ หนึ่งของในเรื่องของ PM 2.5 ก็จะลดลง เพราะฉะนั้น ในแนวทางปีนี้นะครับเราก็พยายามที่จะบริหารจัดการเชื้อเพลิง นะครับป้องกันไม่ให้ สิ่งที่เป็นเศษไม้ใบไม้อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ ลุกลามเป็น พื้นที่ ที่ถูกไฟไหม้ความเสียหายขนาดใหญ่ ก็ใช้แนวทางในการบริหารจัดการเชื้อเพลิงผสมผสานกับการทำแนวกันไฟ ตลอดจนการ ขอความร่วมมือ พี่น้องนะครับที่ ทำกินในพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ในเขตป่า หรือในแนวที่ติดกับป่า ได้ มาใช้หลักในการบริหารจัดการเชื้อเพลิง ในลักษณะ ที่เป็นแนวทางเดียวกัน
ท่านผู้ว่าครับหลังจากที่เราบริหารไปโดยเฉพาะทางโซนอำเภอตอนใต้มันตอนนี้ผลในภาพรวมมันเป็นยังไงบ้าง
ผลในภาพรวมก็คือนะครับณขณะนี้เนี่ยจากตั้งแต่วันที่1 มกราคมมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับในพื้นที่ที่ เตรียมสำหรับบริหารจัดการเชื้อเพลิงประมาณ100,000 กว่าไร่นะครับ เมื่อเราได้บริหารจัดการไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถ ลดนะครับลด ควบคุมเนี่ยใช้คำว่าควบคุมให้ พื้นที่ที่มีการบริหารจัดการเชื้อเพลิงเนี่ยใช้เพียงแค่ประมาณ 70,000 ไร่ นะครับใน 70,000 ไร่นี้เนี่ยถ้าเราประเมิน กับ เจ้าของพื้นที่ที่ดูแลพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นป่าสงวนป่าอนุรักษ์หรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอะไรทั้งหลายนั่นนะครับ เขาประเมินว่ามันจะสามารถป้องกันพื้นที่ได้ประมาณ 5 เท่าของ พื้นที่ตรงนั้นนะครับ นั่นก็คือเรายอมสละพื้นที่ส่วนหนึ่งเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้เพราะแนวทางของเขาเนี่ยนะครับเขาก็ จะมีการปรึกษาหรือร่วมกันกับบรรดาประชาชนนะครับและผู้อยู่ในพื้นที่อาจจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าที่ท้องถิ่นหรือเจ้าที่ ต่างๆที่อยู่ในระดับพื้นที่ที่ ต้องต่อสู้กับสถานการณ์ไฟป่าปีเนี่ยว่า ในแต่ละปีเนี่ย ในการล่องไฟหรือแนวไฟไปทางไหน แล้วก็มันทำให้ ในการที่เข้าไปดับไฟเนี่ยมันมีปัญหามันไม่สามารถขึ้นไปดับได้หรืออะไรเนี่ยแล้วก็ วางนะครับ กันตรงนั้นนะครับในบางพื้นที่ที่มีความเหมาะสมก็ใช้วิธีทำแนวกันไฟตามวิธีการปกติในพื้นที่ที่มีความจำเป็นต้องบริหารจัดการเชื้อเพลิงก็ใช้วิธีกระบวนการจะทำเองเพื่อตรงนี้มันในช่วง ประมาณเดือนมีนาเมษาเนี่ยซึ่งจะเป็นช่วงที่ถ้าเราดูแล้วเป็นช่วงที่ ป่าของจังหวัดเชียงใหม่ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็เกิดไฟลุกขึ้นง่าย ครับมันก็จะเป็นแนวกันไฟไปได้เป็นตัว ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะยอมสละพื้นที่ส่วนน้อยเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนใหญ่ไว้
คือหวังถ้าเกิดพื้นที่ไหนจะทำ คือก่อนระยะเวลาที่กำหนดแต่เขามีความจำเป็นที่จะต้องทำเขาจะต้องขออนุญาตอีก
ก็จะต้อง อันที่หนึ่งเลยก็ต้องมีการเราต้องมีการปรึกษาหารือกันระดับพื้นที่ นะครับ ระดับพื้นที่เนี่ยมีทั้งเจ้าที่ นะครับ มีทั้งประชาชนมีทั้งฝ่ายปกครองท้องที่ฝ่ายท้องถิ่น ร่วมปรึกษาหารือแล้วก็เป็น ข้อยุติเป็นปฏิทินการบริหารจัดการในพื้นที่ของเขานะครับระยะเวลา จำนวนพื้นที่ แล้วก็เสนอเรื่องขึ้นมาที่ จังหวัดซึ่งจะมีวอลลุ่มที่การบริหารจังหวัด ในส่วนนี้เนี่ย ก็จะมีนะครับ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญของพื้นที่ นะครับที่จะให้คำปรึกษาหารือมี ฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับซึ่งในปีนี้เราขอให้ท่านอาจารย์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านอาจารย์ไก่คิดเนี่ย นะครับได้มาช่วยโดยเอาข้อมูลในเรื่องของภูมิอากาศทั้งหลาย นะครับมาบูรณาการแล้วก็ ดูว่าปฏิทินนะครับ ที่เขาเสนอมาเนี่ยมันสอดคล้องกับสภาพของภูมิอากาศในห้วงเวลานั้นหรือไม่อย่างไร ถ้าโอเคทุกอย่างลงตัวหมดก็บริหารจัดการ ถ้าหากมีความจำเป็นว่า อากาศไม่ระบายมีกระแสลมพัดเอาควันจาก เพื่อนๆเรานะครับรอบบ้านเราเนี่ยเข้ามาเยอะแล้วอาจจะต้องชะลอในขณะเดียวกันบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องมองระยะยาวว่า เอ๊ะถ้าในปีนี้เนี่ย ฝนมันจะมาเป็นห่วงเป็นห่วงอย่างนี้นะ ในบางครั้งท้ายที่สุดถ้าจำเป็นอาจจะต้องแบ่งบริหารบ้างเพื่อเกลี่ย นะเพื่อเกลี่ยว่ามันจะไม่เป็นหนัก ห่วงใดห่วงหนึ่งนะครับก็ หมายถึงว่าโอเค ถ้าบริหารจัดการเชื้อเพลิงในช่วงนี้มันอาจจะปริ่มเพดานนะแต่มันไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดภาวะที่หมักหมม นะครับ เกินระดับถึงขั้นอันเป็นอันตรายต่อสุขภาพซึ่งตรงนี้มันก็ใช้กระบวนการใช้ประสบการณ์ ใช้ เขาเรียกว่า AI ของทางฝั่งวิชาการมาช่วยกัน แล้วก็ประกอบการก็ตัดสินใจ นี่ก็ เป็นกระบวนการนะครับเป็นกระบวนการ ที่จะใช้ในการตัดสินว่า พื้นที่ไหน ควรจะบริหารจัดการในห้วงเวลาใด
ได้ ผมจะย้ายไป